สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับอีเวนต์ใหม่นะ นั่นก็คือตัวละครตำนานโกลเด้นคารินนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคารินที่เปอร์เซ็นต์ skill สูงมากยิ่งขึ้นนะครับ และ skill โดยรวมทำมาใหม่ เพื่อให้ตอบโจทย์กับ meta ปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะครับจัดจี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าตัวน้องนั้นมี skill อะไรกันบ้างครับ Let's go มาเริ่มกันที่ skill แรกนะครับเพื่อนๆ นั่นก็คือ skill อัญเชิญค้างคาวนะครับ ซึ่งก็บอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าตัวเก่าถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวเก่านี้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ตัวใหม่นี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อตัวคารินนะครับทำการตก landmark หรือว่าดินแดนแห่งท้องฟ้านะ เช่น แผนที่ดินแดนหิมะนะครับ เป็นต้นนะ จะมีโอกาสอัญเชิญค้างคาวไปยังพื้นที่ที่เลือกนะครับ การโจมตีอัญเชิญค้างคาวเนี่ยนับว่าเป็นการโจมตีสองอย่างในทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะ นั่นก็คือเอฟเฟกต์สะกดจิต debuff กุหลาบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเพื่อนๆนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีโล่หรือว่าไม่มี skill ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนเอฟเฟกต์สะกดจิตทันทีนะครับเพื่อนๆนะ เอฟเฟกต์สะกดจิตหรือว่า debuff กุหลาบเนี่ยนั่นก็คือไอ้ debuff กุหลาบที่เราโดนๆกันนั่นแหละเพื่อนๆ คือถ้าโดนเข้าไปเนี่ยปวดหัวแน่นอนนะครับ หลังจากนั้นคารินจะทำการอัญเชิญเคลื่อนย้ายฝั่งตรงข้ามนะครับ ไปยังพื้นที่ที่เราเลือกนะ ซึ่งไอการอัญเชิญค้างคาวเนี่ยหมวกไม่สามารถป้องกันได้นะครับ จะสามารถป้องกันได้ด้วยโล่หรือว่า skill ป้องกันยายนักอัญเชิญเท่านั้นนะครับสองอย่างนะ นับว่าเป็น skill ที่โดนเข้าไปแล้วปวดหัวแน่นอนครับกับ skill อัญเชิญค้างคาวนะ skill ต่อไปนะครับจะเป็น skill สร้าง landmark ในตัวเองนะครับเพื่อนๆ ซึ่งตัวเก่าของคารินอ่ะจะไม่มี skill สร้าง landmark ในตัวเองนะครับ ซึ่งทำให้การจัดจี้นั้นค่อนข้างจำกัดนะครับ แต่พอเป็นร่างตำนานโกลเด้นคารินเนี่ยให้ skill สร้าง landmark ในตัวเองมาเลยนะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ก็เยอะกว่าจี้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะทำให้ตัวใหม่เนี่ยสามารถจัดจี้ได้ค่อนข้างง่ายนะครับเพื่อนๆ นับว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ skill ต่อไปนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือ skill หกสิบเปอร์เซ็นต์ป้องกันการขโมย marble นะครับก็ต้องบอกเลยว่าณปัจจุบันนะครับถ้าตัวละครตัวไหนไม่มี skill เนี้ยบอกเลยว่าตายห่าแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะ skill เนี้ยหลักๆเลยนะมีไว้ป้องกันพวกสายขโมยเงินนะครับยกตัวอย่างเช่นแมงกะพรุนของเมเรียวนะครับหรือว่าจะเป็นพวกตัวละครสายพื้นไฟทั้งหลายนะครับเพื่อนๆไอ้ skill เนี้ยสามารถป้องกันได้นะครับขาดไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆขาด skill นี้เหมือนขาดใจทันทีนะครับเพื่อนๆนะ <laughs> ตายห่าแน่นอนต่อไปนะครับจะเป็น skill ที่เมื่อฝั่งตรงข้ามนะครับมาตกตรงตัวเรานะครับจะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่เงินของฝั่งตรงข้ามจะเหลือศูนย์นะครับเพื่อนๆนะนี่ก็นับว่าเป็น skill อีกหนึ่ง skill นะครับที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นล้มละลายง่ายขึ้นมากๆนะครับสมมุติว่าเงินฝั่งตรงข้ามเนี่ยนำเราไปสัก หนึ่งพัน ล้านแล้วกันนะแต่ skill เนี้ยทำให้เราสามารถสลายเงินของฝั่งตรงข้ามให้เหลือศูนย์ทันทีนะครับก็นึกภาพเอาแล้วกันว่าจากเสียเปรียบกลายเป็นได้เปรียบทันทีนะครับเพื่อนๆ skill ต่อไปนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือ skill สุดยอดการโจมตีของ meta ยุคนี้เลยนะครับนั่นก็คือ skill โจมตีแบบขังคุกนะครับเพื่อนๆนะซึ่งข้อดีของการให้ skill เนี้ยมาก็คือเมื่อนำมาใช้ combo กับ skill อัญเชิญค้างคาวนะครับเพื่อนๆตอนที่เรากำลังขังคุกฝั่งตรงข้ามเนี่ยแล้วเราทำการอัญเชิญค้างคาวไปนะครับฝั่งตรงข้ามจะการันตีรับเอฟเฟกต์สะกดจิตหรือว่า debuff กุหลาบทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ combo กับ skill อัญเชิญค้างคาวมากๆนะครับเพื่อนๆนะโหดมากๆนะครับ skill ต่อไปนะครับเพื่อนๆนะนั่นก็คือ skill เมืองแพงสี่เท่านะครับซึ่งมีโอกาสถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะซึ่งถ้าเป็นคารินร่างเก่าจะไม่มี skill นี้นะครับซึ่งทำให้คารินร่างเก่าอ่ะล้มฝั่งตรงข้ามได้ช้ามากๆนะครับเพราะว่าเมืองแพงช้านะครับแต่เนี่ยพอมาเป็นร่างใหม่นะครับพอเราอัญเชิญค้างคาวปุ๊บฝั่งตรงข้ามไม่ตกที่เมืองของเราหลังจากนั้นก็มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ค่าผ่านทางจะคูณสี่เท่าทันทีนะครับซึ่งคล้ายๆกับของ President โคเลยนะ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมโคถึงล้มฝั่งตรงข้ามได้ไวมากๆนะครับเมืองมันแพงไวนะครับ คราวนี้ตำนานโกลเด้นคารินของเราก็ได้ skill นี้มาเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะ ถือว่า ทำให้น้องนั้นล้มไวขึ้นมากๆนะครับ ต่อไปนะครับเพื่อนๆจะเป็น skill กักขังฟองสบู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเป็นตัวของคารินร่างเก่านะครับจะไม่มี skill นี้นะซึ่งร่างใหม่ให้มาด้วยนะครับ skill กักขังฟองสบู่เนี่ยถือว่าเป็น skill สำคัญอีกหนึ่ง skill เลยนะครับของสายล้มนะถ้าตัวไหนที่มี skill นี้ให้มาด้วยจะเป็นข้อได้เปรียบนะครับจะเป็นตัวช่วยที่แบบการันตีค่าฝั่งตรงข้ามได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับนับว่าเป็นข้อดีนะครับเพื่อนๆต่อไปนะครับจะเป็น skill costume ของน้องนะครับนั่นก็คือเมื่อฝั่งตรงข้ามนะครับทอยผ่านตัวเรานะจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะส่งฝั่งตรงข้ามไปเกาะล้างทันทีนะครับเพื่อนๆเนี่ยจึงเป็นสาเหตุที่ว่าร่างโกลเด้นคารินเนี่ยเก่งกว่าร่างเก่ามากๆนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆอ่ะคอร์สอันเนี้ยก็มีประโยชน์นะครับเป็น skill ที่คอยกดดันฝั่งตรงข้ามได้ดีนะครับเพื่อไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเลือกที่จะทอยผ่านตัวเรานะครับ ทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นต้อง warp ข้ามหัวเราไปแทนครับซึ่งไอการ warp ข้ามหัวเนี่ยมันก็จะไปถูก skill ใบเหลืองใบแดงอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆนะ นับว่าเป็นการกดดันฝั่งตรงข้ามได้ดีทีเดียวนะครับถึงสองทางเลยนะก็ให้ฝั่งตรงข้ามนั้นเลือกว่าจะให้ทอยผ่านหรือว่า warp ข้ามหัวนะ <laughs> ต่อไปนะครับเพื่อนๆจะเป็นเซตจี้คร่าวๆของตัวละครโกลเด้นคารินนะครับนั่นก็คือหมวกราชาที่ถูกในประเทศนะครับแล้วก็จะเป็นจี้ Super Dimension โลซูเปอร์นะครับจี้เนี้ยก็จะให้ทั้ง skill Dimension นะครับกับ skill โล่ทองนะซึ่งไอ้ skill Dimension เนี่ยสำคัญกับน้องนะครับเพราะว่าน้องมี skill ขังคุกในตัวนะครับจะทำให้เราสามารถวนกลับมาขังคุกฝั่งตรงข้ามได้อีกรอบหนึ่งนะครับหรือว่าในกรณีที่แบบอัญเชิญค้างคาวในรอบแรกของเราไม่ติดนะครับเราสามารถกลับมาอัญเชิญค้างคาวใหม่ได้อีกรอบนะครับเพื่อนๆต่อไปก็จะเป็น skill เดินหน้าถอยหลังบวกหลุมดำนะครับเพื่อนๆนะซึ่งทำให้การขังคุกของเรานั้นสามารถทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้การทอยของเรานั้นสามารถทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆต่อไปก็จะเป็นบอร์ดกับดักเพชรนะครับเพราะว่าตัวน้องอ่ะไม่มี skill ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับซึ่งไอ้บอร์ดกับดักเพชรเนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับแล้วก็จะมี skill สปริงนะครับไว้ใช้คู่กับหลุมดำนะสามารถทำ combo ต่อ combo หรือวนกลับมาขังคุกได้เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็แบบทำให้การทอยของเรานั้นง่ายยิ่งขึ้นไปอีกนะแล้วก็จะมี skill ยกเว้นค่าผ่านทางถึงสองครั้งนะครับเอาไว้กันเหนียวนะครับเพื่อนๆนะนี่ก็จะเป็นเซตจี้คร่าวๆนะครับ ออฟสำคัญเลยก็จะเป็นออฟกันวิกนะครับเพื่อนๆนะออฟกู้ ออฟขโมยการ์ดอะไรก็ว่าไปออฟตัดการ์ดนะครับเพื่อนๆนะก็ลองไปจัดกันดูนะครับหลักการเล่นคารินก็ไม่มีอะไรยากนะครับง่ายๆไม่ซับซ้อนนะครับนั่นก็คือเมื่อฝั่งตรงข้ามอยู่ไลน์ไหนนะครับเราก็ไปไลน์นั้นนะครับสร้าง landmark จากนั้น เราก็พยายามอัญเชิญค้างคาวนะครับมาตรงตำแหน่งที่เรายืนอยู่นะครับเพื่อนๆนะเพื่อจะให้ skill ทำลาย marble จนเป็นศูนย์นะครับแสดงผลแก่ฝั่งตรงข้ามให้บ่อยที่สุดนะครับเพื่อนๆนะ ฝั่งตรงข้ามจะได้ตายง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆ แล้วก็พยายามกลับเมืองตกเมือง โดยการใช้หลุมดำหรือสปริงให้บ่อยที่สุดนะครับ เพื่อจะได้ให้ skill ขังคุกของตัวเราเนี่ยแสดงผลบ่อยที่สุดนะครับเพื่อนๆนะ ยิ่งถ้าขังคุกได้ไวเท่าไหร่ ฝั่งตรงข้ามก็ จะมีโอกาสแพ้สูงมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราขังคุกได้เมื่อไหร่ไอ้ skill กุหลาบหรือว่าไอ้ skill สะกดจิตอ่ะมันจะแสดงผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลยนะครับ ยังไงฝั่งตรงข้ามก็โดนแน่นอนเพื่อนๆ เราจะได้เปรียบทันทีนะครับ นี่ก็เป็นการเล่นคร่าวๆของคารินนะครับเพื่อนๆนะ ก็สรุปเลยนะครับ ตัวของ Golden คารินเนี่ยเป็นการอัปเกรดที่ดีมากๆนะครับ โดยรวมแล้วโจมตีดีขึ้นมากๆ ตั้งรับก็ดีขึ้นมากๆนะครับ ในกรณีที่เติม costume นะครับเพื่อนๆ การโจมตีเนี่ยมีทั้งเมืองแพงขังฟอง มีทั้งขังคุกนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็มีแปลนในตัวนะครับ นับว่าเป็นอะไรที่แบบครบเครื่องมากๆนะครับเพื่อนๆนะ จัดจี้ก็ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครที่ยังไม่มีตัวเก่านะครับ แล้วอยากจะหาตัวใหม่นะครับ ก็ แนะนำ ไปลองเล่นกันได้นะครับนะเพื่อนๆนะ เป็นตัวที่เล่นสนุกมากๆนะครับ ในด้านดินแดนหิมะนะครับเพื่อนๆนะ เพราะว่า ในกรณีที่เราตกสกายแลนด์อย่างเงี้ย หรือว่าดินแดนท้องฟ้าเนี่ย เราก็ยังสามารถอัญเชิญค้างคาวได้นะครับ ก็จะเป็นข้อดีของน้องนะครับ แล้วก็ costume เนี่ยเป็น skill ที่แบบดีมากๆเลยนะครับ ยิ่งช่วงเนี้ยพวกสายพื้นไฟมันระบาดนะครับเพื่อนๆนะ skill เนี้ยก็สามารถช่วยเราได้ในระดับหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะ ถึงแม้ว่าช่วงเนี้ย skill พวกป้ายสต็อกมันจะเยอะก็ตามนะ แต่ถ้าเรามี skill พวกถอยผ่านแล้วส่งไปเกาะล้างอ่ะ ยังไงมันก็ดีกว่าไม่มีนะครับเพื่อนๆนะ ก็หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะชอบกันนะครับ รีวิว skill ตัวละครพอหอมปากหอมคอนะครับเพื่อนๆนะ ก็หวังว่าจะช่วยการประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบายอ้ออย่าลืมฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไปละ บ๊ายบาย